เดินเซ ตาดับ ขยับยาก พูดลำบาก มุมปากตก สโตรก รู้เร็ว รักษาทัน สัญญาณเตือนโรคสโตรกค่ะ จำง่ายๆ มีตัวอักษรอยู่ 6 ตัว B fast B คือ balance balance คือการเดินไม่ตรงค่ะ เดินเซแบบเนี้ย ถ้ามีอาการแบบนี้ให้สงสัย E คือ eye eye คือดวงตา ถ้ามีอาการตาพร่าตาดับแบบนี้ค่ะ ปัจจุบันทันด่วนให้สงสัย F คือ face face คือการที่มีปัญหาเรื่องของหน้าเบี้ยวค่ะ หน้าเบี้ยวคางเบี้ยวแบบนี้ ถ้ามีให้สงสัย แล้วถ้ามีอาการร่วมกัน 3 อย่างแบบนี้ รีบไปโรงพยาบาลทันที A คือ arm arm คือการที่มีแขนขาอ่อนแรงค่ะ ด้านใดด้านหนึ่งขยับไม่ได้ S คือ speech หรือการพูด แข็ง พูดไม่ได้ พูดไม่ชัดแบบนี้ค่ะ T คือ time time คือเวลา ระยะเวลาสำคัญมาก ทุกวินาทีมีความหมายค่ะ เราจะต้องส่งผู้ป่วยให้ถึงนะโรงพยาบาลภายใน 2-4.5 ชั่วโมงค่ะ เพื่อการละลายลิ่มเลือดที่อุดตันในหลอดเลือดค่ะ และเบอร์โทรสายด่วน 1669 ต้องจำไว้ให้แม่นค่ะ เกิดปัญหาปุ๊บ โทรสายด่วน 1669 เพื่อให้มารับผู้ป่วยไปให้ถึงโรงพยาบาลให้ทัน รักษาเร็ว รักษาไว ใช้งบประมาณไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเรารักษาช้าฟื้นฟูช้าค่ะ กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงได้เลย รักษาสุขภาพไปด้วยกัน